สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการเปิดรับพันธมิตรใน TikTok ค่ะ พร้อมกับการนะคะที่เราเนี่ยมีการเปิดนะคะ ให้พันธมิตรของเราเนี่ยขอตัวอย่างสินค้าฟรีจากเราได้ด้วยค่ะทุกคน เพื่อนๆที่ทำร้านค้าอาจจะเห็นว่าเฮ้ยทำไมร้านนั้นให้ตัวอย่างฟรีร้านนี้ให้ตัวอย่างฟรีนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเดี๋ยวพลอยจะมาบอกกันนะคะว่ามันจะต้องทำยังไงนะคะ ที่เราเนี่ยจะให้ตัวอย่างฟรีได้บ้างนะคะ เพื่อให้คนที่เราเห็นนะคะ เห็นแววแล้วว่าเฮ้ยเขาทำรีวิวได้ดีจังเลยนะคะ เอาสินค้าของเราเนี่ยไปรีวิวบ้างนะคะ แล้วก็เรานะคะจะได้ได้ลูกค้านะคะมาเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จากการที่เราเนี่ยให้ของกับคนที่มารีวิวสินค้าของเราค่ะทุกคน ซึ่งเดี๋ยววันนี้นะคะพลอยจะไปบอกวิธีเปิดกันค่ะทุกคนว่าจะต้องไปเปิดกันตรงไหนนะคะ โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะสำหรับใครที่พร้อมแล้วนะคะ ทุกคนในการที่จะไปให้ของพันธมิตรนะคะ หรือว่าอยากรู้แล้วนะคะ ว่าวิธีการเปิดสินค้าที่จะให้กับพันธมิตรเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยค่ะโอเคค่ะทุกคนเรามาเริ่มดูวิธีกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะก็ให้เราเนี่ยเข้า TikTok Seller ของเราให้เรียบร้อยนะคะสำหรับร้านค้าเนาะอันดับแรกนะคะ ทุกคนให้เรานะคะเข้าไปที่คำว่าการตลาดพันธมิตรได้เลยค่ะทุกคน หลังจากที่เราเข้าไปที่การตลาดพันธมิตรแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยไปที่คำว่าแผนแบบเปิดค่ะทุกคนกดไปที่คำว่าแผนแบบเปิดได้เลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะทุกคนให้เรานะคะกดด้านบนเลยนะคะตรงแถบสีน้ำเงินนะคะ แผนแบบเปิดรายการใหม่ค่ะทุกคนให้เรากดเข้าไปได้เลยเนาะหลังจากนั้นค่ะทุกคนให้เรานะคะกดเลือกสินค้านะคะ ที่เราเนี่ยต้องการให้ตัวอย่างฟรีค่ะทุกคน ซึ่งตัวอย่างฟรีในที่นี้นะคะ ไม่ได้หมายถึงว่าทุกคนจะได้นะคะ ต้องเป็นคนนะคะที่เรามีการกำหนดว่าเราจะให้เขาด้วยเนาะอ่ะเรามาเลือกสินค้ากันเลยค่ะทุกคนอ่ะสมมตินะคะ ว่าพลอยเลือกเป็นสินค้ารุ่นนี้เนาะคือสามารถเลือกสินค้าได้หลายตัวนะคะ แล้วแต่เราเลยนะ แต่ว่าอันนี้นะคะพลอยจะเลือกแค่เฉพาะรุ่นนี้พอเนาะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆเลื่อนไปข้างล่างให้สุดเลยค่ะทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคะ กดคำว่าถัดไปได้เลยค่ะพอเรากดคำว่าถัดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกคนเขาจะมีให้เรานะคะกำหนดอัตราค่าคอมมิชชั่นค่ะ อย่างอันนี้นะคะสองร้อยเก้าสิบนะคะ อันนี้แล้วแต่เรากำหนดเลยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยพลอยจะกำหนดค่าคอมมิชชั่นไปเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะให้กันแบบจุกๆนะคะ ทุกคน แล้วก็มันจะมีค่ะคำว่านำเสนอนะคะเพื่อนๆกดอ่านเนี่ยเราก็สามารถป้อนไปได้นะคะ ซึ่งในตัวนำเสนออันนี้เนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะคะอธิบายฟีเจอร์สำคัญค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบขนาดไซส์นะคะ ขนาดสีเนี่ยเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เราสามารถพิมพ์อธิบายไปในนี้ได้นะคะ หรือว่าใครจะไม่พิมพ์ก็ได้เนาะทีนี้ค่ะในคลิปนี้นะคะที่พลอยบอกกันค่ะสิ่งสำคัญก็คือการเปิดให้ตัวอย่างสินค้าฟรีค่ะทุกคน อันนี้นะคะเราสามารถเนี่ยมันเขียนว่ายังไม่ได้สร้างนะคะ ทุกคนให้เราเนี่ยกดจิ้มตัวปากกาไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เราเนี่ยใส่ข้อมูลตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ปริมาณตัวอย่างสินค้านะคะ ที่เราต้องการจะแจกคือเราจะต้องต้องการแจกสินค้าของเราทั้งหมดกี่คน สมมติว่าเสื้อรุ่นนี้นะคะพออยากให้มีคนเนี่ยมาเป็นตัวอย่างฟรีให้พลอยที่พลอยจะส่งสินค้าให้เขาสักยี่สิบคนค่ะทุกคนก็เราก็แก้ไปได้เลย เพื่อนๆจะใส่เป็นร้อยคนสองร้อยคนสามร้อยคนอันนี้แล้วแต่เลยนะครับอ่ะทีนี้ค่ะทุกคนเรามาดูระยะเวลาที่มีผลบังคับใช้ค่ะทุกคนก็คือในแคมเปญเนี้ยเราเนี่ยต้องการแจกตัวอย่างสินค้าฟรีเนี่ยระยะเวลาเราเนี่ยนานแค่ไหนค่ะทุกคนจะถาวรไปเลยก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะ จำกัดเวลาไว้ก็ได้ว่าเออฉันขอระยะเวลาสักประมาณสองเดือนละกันถ้าภายในสองเดือนนี้ยี่สิบชิ้นนี้หมดก็หมดไม่หมดก็อ่ะขอแค่ประมาณสักสองเดือนนี้ก็พออะไรเงี้ยก็สามารถกำหนดได้นะคะอันนี้พอจะจำกัดเวลาอ่ะเนี่ยอย่างนี้นะคะเขาก็จะมีให้เรากำหนดวันอย่างนี้เนาะอันนี้พอจะถาวรไปแล้วกันนะคะทีนี้ค่ะเขาบอกว่าหลักเกณฑ์ของ creator เนี่ย creator ที่จะมาทำคลิปให้เราเนี่ยจะต้องเป็นแบบไหนนะคะทุกคนจำนวนแฟนคลับค่ะก็คือคนที่จะมาขอตัวอย่างสินค้าฟรีของเราอะค่ะทุกคนคือเรากำหนดได้ว่าเขาเนี่ยจะต้องมีผู้ติดตามกี่คนอ่ะอย่างอันนี้นะคะพออาจจะกำหนดไปเลยว่าขอให้มีผู้ติดตามหมื่นคนขึ้นละกันคนจะได้เห็นสินค้าของพลอยเยอะๆนะคะแล้วก็ปริมาณการขายค่ะอันนี้ก็คือช่องของเขาอะมีปริมาณการขายภายในสามสิบวันที่ผ่านมาเนี่ยจะต้องมากกว่าสองร้อยแปดสิบบาทหรือว่ามากกว่า สามพันห้าร้อย บาทนะอะไรเงี้ยอ่ะพลอยก็กำหนดสูงสุดไปเลยแบบนี้ก็ได้นะคะแล้วก็จำนวนเนื้อหาจำนวนเนื้อหานะคะที่ creator ทำในสามสิบวันเนี่ยเขาเนี่ยมีการลงคลิปบ่อยแค่ไหนค่ะทุกคนอาจจะไม่ลงเลยสิบคลิปยี่สิบคลิปอันนี้แล้วแต่เราค่ะอันนี้จะกำหนดยี่สิบคลิปละกันอ่ะพอเรากำหนดข้อมูลตรงนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนให้เรากดคำว่าส่งได้เลยพอเรากดคำว่าส่งนะคะทุกคนเวลาที่พันธมิตรของเรานะคะมา add ตะกร้ามันก็จะขึ้นว่ามีตัวอย่างฟรีค่ะซึ่งพันธมิตรนะคะเขาก็จะมีหลากหลายหน้ามากเลยนะคะเขาก็จะมาขอกดตัวอย่างฟรีของเรานะคะทุกคนอาจจะมีเป็นพันคนร้อยคนอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่มาขอตัวอย่างฟรีกับเราค่ะทุกคนทีนี้นะคะทุกคนเราไปดูกันดีกว่าในกรณีที่อ่ะมีคนส่งคำขอมาแล้วทีนี้นะคะเราจะพิจารณานะคะเราเนี่ยจะไปกดอนุมัติให้เขาตรงไหนได้ค่ะทุกคนอ่ะเราออกมาดูกันได้เลยเนาะเรานะคะกลับมาที่หน้าหลักของเราเนาะอ่ะหน้าหลักตรงนี้นะคะทีนี้ค่ะเรามาดูที่แถบข้างๆค่ะทุกคนถ้าสมมตินะคะมีคนส่งคำขอมาให้เราแล้วนะคะทุกคนนะให้เรานะคะไปดูที่คำขอตัวอย่างสินค้าค่ะเพื่อนๆอ่ะในอย่างในหน้านี้นะคะยังไม่มีคำขอตัวอย่างสินค้าเข้ามานะคะแต่สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เปิดไปแล้วแล้วมีคนขอตัวอย่างสินค้าเข้ามานะคะมันจะมาอยู่ในหน้านี้นั่นเองนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้นะคะเราก็สามารถเข้าไปดูโปรไฟล์ของเขาได้นะคะแล้วก็พิจารณาว่าเราต้องการส่งตัวอย่างสินค้าฟรีให้คนนี้หรือเปล่าเราต้องการส่งสินค้าตัวอย่างฟรีให้คนนั้นไหมถ้าเราต้องการนะคะทุกคนเราก็ทำการนะคะส่งสินค้าไปให้เขาได้เลยนะคะเพื่อให้เขารีวิวนะคะแล้วเราเนี่ยก็จะได้กลับมาเป็นยอดขายนั่นเองค่ะทุกคนวิธีการนะคะก็มีง่ายๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่อยากเปิดตัวอย่างสินค้าฟรีนะคะก็สามารถทำตามวิธีที่พลอยบอกกันแบบนี้ได้เลยนะคะทุกคนนะโอเคค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมนะคะคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะอ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย